I need to wake up. Don't let it go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอซาซ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอยู่ในเกม ROV นะครับ Realm of Valor นั่นเอง ผมจะมาเล่นในโหมดจัดอันดับเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น MURAD นะครับผม อัตราชนะจากตอนที่แล้วนี่เท่าไหร่นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนนี้นี่เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่นเป็น อา เป็นแบบ assassin นะครับ ฟาร์มป่านั่นเอง โอเค ทีมเราครบเครื่องอยู่นะ ถ้า late game มานี่น่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ เรานี่เล่นมา หกสิบ รอบนะครับ ชนะก็ครึ่งๆนะ จากตอนแรกเป็นไง สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอเพื่อน ไม่เล่นลิงเหรอ อืม เล่นลิงมานี่ถ้า late game เราจะได้เปรียบมากเลยครับ ไอรินี่น่าจะเป็นต้นเกมปะ โอเค นี่จะเอาไงกันแน่เนี่ย สับสนนะ โอเค ก็เลือกเป็นตามนี้เลย ทีมของเราก็มีทาร่านะครับ ไวโอเลต แล้วก็ผมนะครับ MURAD แล้วก็วูคอง มาริยา แล้วก็ทีมของเขาจะมีทาร่านะครับ เหมือนกัน แล้วก็อเลสเตอร์ โอ้โห อเลสเตอร์นี่ผมเล่น MURAD นี่ผมเกลียดมากเลย ถ้ามันจับผมได้นี่ผมแย่เลยนะครับ จะเข้าไปล้วงมันแต่ละทีถ้ามันจับผมนี่ อื้อหือ แล้วเพื่อนเขามาสวนนี่ เละ แล้วก็มีลิงนะครับ ซานิส แล้วก็ไวโอเลต ทีมของเขาไม่มีฟาร์มป่าเหรอ ไม่เอา skill ฟาร์มป่ามาเลยนะ โอเคผมไม่รู้ว่าจะชนะไหม แต่ก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่าทีมเขาไม่มีฟาร์มป่านั่นเอง นั้นเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ ไป let's go โอเค เข้ามาในตัวเกมแล้ว ผมก็เมื่อกี้ <laughs> ผมลืมลดระดับเสียงนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ขออภัยด้วยละกัน โอเค มังกรอยู่ด้านขวาเรามาเอาบูก่อนละกันนะครับ ลิงมาดูให้เราด้วย ขอบใจมากเพื่อน โอเค เราก็ฟาร์มได้อย่างสบายแล้วมีเพื่อนมาดูให้นะ โอเค skill สองนะ ถ้าโดนขอบจะใช้จะฟาร์มเร็วกว่า skill แรกนะครับ เพราะว่าถ้าโดนขอบของ skill นี่มันจะลดเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรู slow ลดเกราะเยอะเลยนะ นี่ นี่พยายามกะให้มันโดนขอบนะ มันก็จะฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลย ช่วงแรกเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เลเวลสี่ค่อยไป gank กับเพื่อนนะ ถ้าผมเงียบบางช่วงนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะใช้สมาธิในการเล่นเพราะว่าผมลง rank ด้วยไง ผมอยาก rank เออ Conqueror นะ อยาก rank Conqueror อยาก rank สูงๆกับเขาบ้างนะ อ้าว โดน first blood ไปก่อนนะลิง เวรกรรมแล้วครับผม ทำไมลิงเพื่อนโดน first blood ไปก่อนอย่างเงี้ย อืม ไม่เป็นไรหรอก น่าจะยังไหวอยู่ปะ โหทาร่าเขาจะมาป่วนผมอะ เพื่อนเราก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ เหมือนเขามาดูให้ป่ะว่า ผมจะมา ผมจะฟาร์มอะไรเงี้ย โอเค เพื่อนมาซ้อนแล้ว เพื่อนมาซ้อนแล้ว เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลยอย่าไปหยอง โอ้โห ซานิสมา แต่ทาร่าน่าจะตายอยู่ โอ้ไม่ตายครับเขาหนีไปได้นะ อือหือ เสียดายมาก เอาเพื่อนซานิส โอ้โห ไม่ไหววะ ไม่ไหว ไม่ไหว อย่า อย่าทำผม แล้วลิงมาครับจังหวะนี้ ยังไง ยังไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ปะโถ โถ เก่งใครไม่เก่งนะ เล่นกับใครไม่เล่นนะเราอะ ลิงมาสวนเรา เอ้ย <laughs> ลิง ลิงมาสวนอะไร ลิงมาเสริมให้เราพอดีนะครับ ทำให้เรา <coughs> ฆ่าซานิสไปได้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ลิงเราโดน first blood ไปก่อนนะตอนแรก ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้เพื่อน ขอ ขอเอา blue แป๊บหนึ่งนะ ขอ blue แป๊บหนึ่ง ไปดูให้เราหน่อยก็ได้นะเพื่อน อืม อืม ตีไป ตีไป โอเค Abyssal Dragon เลยเนาะ อืม ทีมของเขาไม่มีใครมาเอาเลยเหรอ งั้นเราก็หวานดีครับ ทีมของเขาน่าจะอยู่ไกลกันมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะ เอ้ย ลิงมาช่วยด้วย ขอกำลังหน่อย ขอกำลังหน่อย โอ้ย กดผิด กดผิด เยี่ยมเพื่อน เยี่ยม เยี่ยม เคลียร์ไป เคลียร์ไป โอเค ได้แล้ว Abyssal Dragon เอา เอา เปรี้ยวเหรอครับ เปรี้ยวครับ เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ โอ้ย เราก็ใกล้ตายเหมือนกันเนี่ย ขอฟันอีกที ฟันอีกทีนะ โอ้โห อเลสเตอร์ อุ้ย อเลสเตอร์มาซ้อนนะ แต่ไม่เป็นไรเราฆ่าได้ครับผม ตีเต่าก่อน โอ้โห เลือดเราใกล้หมดแล้วเนี่ย ไปฟาร์มเอาเลือดก่อนนะ โอเค ทีมของเรานำนะครับ ทีมของเขาอะน่าจะเสียเปรียบเพราะว่าไม่มีตัวฟาร์มเลย ถือว่าก็ได้เปรียบไปนะครับในระดับหนึ่ง อ้าว <laughs> โกเลมหาย ชิบหาย เอ้าโหฆ่าได้ทีมเราดุเหลือเกิน อืม โอเค ออกเป็นดาบฟาร์มไปเลย โอ้ ทีมเรายังไงครับ ตอนนี้ยังผมยังฟาร์มไม่ไม่เร็วมากนะ ก็ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันเพื่อน เอาเลือดแล้วเดี๋ยวไปแก๊ง โอเค อืม มามามาเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอน อือหือ ลิงเข้าไหม ลิงเข้าไหม โอ้โห ไวโอเลตน่าจะเห็นลิงนะครับ ก็เลยหนีนะ ทีมเรานี่น่าจะโหดพอดูนะ ชาลังกา ชาลังกา อือหือ ต้องไปช่วยแล้วมั้ง ต้องไปช่วยแล้วครับ ไปเลย มาเลย อืม อืม เรียบร้อย สวยงาม เอาเลนกลางเลยไหมเพื่อน เลนกลางเลยไหมเพื่อน ทำไมอ่ะ ทาร่าอยู่ในป้อมอ่ะ โอ้โห skill ไม่เข้าทาร่าเลย โถ่เอ้ย เอามังกรก็ได้วะ ทาร่าเขาเหมือนรู้นะครับ ว่าผมจะเอามาเอามังกร แต่เราแคร์ไหม แคร์ไหม ไม่แคร์ เราไม่แคร์หรอก มาดิ ทาร่า ทาร่ามันอยู่ในป่าเพื่อนดูให้ผมด้วย ทาร่ามันอยู่ในป่า โอเคเราได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ทันหรอก จะมาลาดผมเหรอ ลาดผมเหรอ ลาดผมเหรอครับ เฮ้ย ทีเดียว โอ้โห เอ้ย อือหือ โอเค โอเค สวย สวย อือหือ หนี หนี อือหือ เกือบ เอ้า ปะโถ น่าจะหลบอยู่ในหญ้าก่อนให้ตาย โอ้ยแม่งเอ้ย ไอ้ไวโอเลต บังอาจ บังอาจฆ่าเรา โหเอ้ย เกือบสวยแล้วอะ เมื่อกี้หนีได้นี่ อื้อหือ ปาฏิหาริย์ ไวโอเลตดันกิ้งมายิงเราทีหนึ่งเราตายเลยอะ เฮ้ย แค่นี้ต้องชำระแน่นอน ชำระ มาเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อล้างแค้น ไอ้ไวโอเลต ไอ้บ้า เดี๋ยวมาเอาบูกันดีกว่า ไอ้เราข้างบน อืม เพื่อน เอ้า ทำไม เนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เวลาใช้ท่าหนึ่งแล้วลูกศรมันไม่ยอมขึ้นน่ะ ลูกศรแสดงทิศทางว่าเราจะใช้ skill ไปทางไหนอะ มันไม่ยอมขึ้นนะครับ โอเค ลิง อ้อม อ้อม อ้อมหลัง อ้อมหลัง อ้อมหลังเข้าเลยเพื่อน เยี่ยม สวย สวย เยี่ยมมากครับผม อ่า เป็นไงทีมเราซ้อนดีปะล่ะ ซ้อนดีปะล่ะ <coughs> เราไปเอาเลสบ้านมันดีกว่าครับ มีเลสอยู่ โอเค ชึบชึบ เอาเลส เอาเลส โอเค ได้แล้ว เอาลิงต่อวะเพื่อน ไปเอาลิงกัน เราก็หายคิวเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยเอ้ย ลิง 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 โอ้ โอ้ โอ้โห มันจับผมอะ มันจับผมอะ ดูดิ อื้อหือ ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห เกือบไปแล้วนะ เข้ามาดี เข้ามาดี โอ้โอ้โอ้ตาย ตาย ตาย หืม ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ทำไมดุกับเราอย่างเงี้ย เราทำอะไรให้นายโกรธวะเนี่ย ผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีเนาะ เดี๋ยวพอ พอเติมเลือดเติมอะไรเสร็จเดี๋ยวมาเอามังกรดีกว่านะ จังหวะนี้ โอ้แต่เพื่อนไป ไปออกันที่มังกรแล้วอะ ผมวับกลับบ้านมาพอดี น่าจะได้มังกรก่อนที่ผมจะเดินไปด้วย โอเคได้ละ อืม ลิงเรานี่โหดนะ ดูดิลิงเราสกอร์เท่าไหร่ โอ้ย โห ค่าหกตายสองนะ โหดกว่าผมอีกอะ อือหือ แล้วข้างบนซานิส โอ้โห ไม่น่าทันนะครับ ป้อมเราน่าจะแตกก่อน โห ซานิส โห ซานิสเอ้ย ไอ้บ้าหลอยป้อม อร่อยป้อมเรา ไม่ทันนะเพื่อนขอโทษที ทีมเราออกลางกันอย่างเดียวเลยนะ โอ้ย ลิง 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 โอ้โห ลิงมัน โอ้โห แล้วข้างบนผมต้องไปกันแล้ววะ ไม่งั้นมันเอายาวแน่ จะเอาใช่ปะจะเอากับเราเหรอ เอากับเราเปล่า เอากับเราเหรอ เอากับเราเปล่า เฮ้ย เพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อน เพื่อน โอ้โห มันเร็วมากครับ กลับมากันป้อมก่อน มันเร็วจริงๆนะ เราตามไม่ทันเลยอะ ซานิสนี่มันแว้นเหลือเกิน โอ้ย เสียป้อมอีกอะ ตอนนี้ยังไงครับ ตอนนี้ยังไง เอาติมเมทแล้วนะครับ ลิงทีมเรา หืม โหดเหลือเกิน เราไปออกับเพื่อนบ้าง มัวแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลย ฟันไปก่อนนะครับ ฟันเก็บ stack ไปก่อน อยู่ไหน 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 อะไร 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 เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิเพื่อน โอ้โห เอ้ย ไม่กล้า ไม่กล้า <laughs> เอาแล้วซานิสข้างบนอีกแล้วอะ ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วฮะ ถ้าตอนนี้เรามาสองคนน่าจะ อื้อหือ เราไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมหรอกนะเพื่อน จะเอามา จะมาเอาป้อมเราลึกเลยอะ และลิงครับ ลุมทาร่าก่อน ทาร่านี่แหละ โอ้ยลิงแรง ลิงแรง โอ้เฮือทำไมมันแรงอย่างนี้วะ อืม เรียบร้อยไปดี ลิงฝั่งเรานี่โหดมากนะ เอาจริงๆ ผมนี่ไม่มีโอกาสได้เปิด เอ้ย ได้ไม่มีโอกาสได้เกิด เกิด เกิดเลย แจ้งเกิด โอเค <laughs> นึกคำพูดไม่ถูก อื้อหือ ไม่ได้หรอกเพื่อน แล้วซานิสมันหล่อยป้อมเราอีกแล้วเหรอ โอ้โห เอ้ย ลิงตายเลยอะ ให้ตายเถอะ ซานิสเกินไปนะเว้ย ทำเพื่อนเราอะ ไม่เอา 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 เราไม่สู้ เราไม่สู้ โอ้ย ยึกยึกยักยักเลยอะ โอ้โห ป้อมกลางเราเสียนะครับ แต่ว่าเราได้ป้อมข้างนะ ป้อมบนกับป้อมล่าง โอ้โห ชัตดาวน์อ่ะ ซานิสเขาเล่นเถื่อนจังวะ โอ้โห เพื่อนขอโทษว่ะ อือหือ ทีมเราตายยกทีมเลยครับ ซวยแล้วครับ ความซวยตก ตกไปอยู่ที่ผมแล้วฮะ ตอนนี้ ชิบหายจริงๆละ ซานิส ซานิสเขาเก่ามากเลยนะ โอ้ยตาหนึ่งก่อน โอ้โห มัน เนี่ย ผมถึงเกลียดอเลเตอร์นะ โอ้โห มันล็อกผมอะ แล้วผมทำอะไรไม่ได้เลย อื้อหือ ตานี้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ มันแพ้ทางจริงๆนะครับ ผมเนี่ย แพ้ทางอเลเตอร์ มันมาจับล็อกผมนี่ อื้อหือ ทำอะไรไม่ได้เลย ยืนนิ่งให้เขาตีเลย อเลเตอร์มันจับอะเพื่อน เราขอโทษนะ เราไม่ทันระวังอเลเตอร์ โอ้ย เสียดายอะ ถ้าเมื่อกี้เรา ulti ได้นี่ fight เราชนะแน่นอนนะ แต่ว่าอเลเตอร์เขากวนตีนมาก แล้วข้างบนไม่มีใครไป แต่ผมไปเองแล้วกัน อือหือ ตีป้อมแทบครึ่งหลอดเลยนะ อืมอืมโอ้โห ลิง ลิงเอาเหรอ เออ มาเยอะ มาเยอะ อือหือ มาเฟียไม่กลัว กลัวมาเยอะ ให้ตายเถอะ แต่เราก็ถือว่าเปิดโอกาสให้เพื่อนได้นะ มาเติมเลือดก่อน เพื่อความชัวร์ โอ้โห ลิงเรา ลิงเราตายว่ะ ลิงเราตายไปอ่ะ อือหือ ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ไฟนี้ จะเอาไงดีเนี่ย เฮ้ย ตานี้เริ่มตึงเครียดแล้ว ผมเริ่มตึงเครียดแล้ว ตานี้ชิบหาย เมื่อกี้เห็นอาอเลสเตอร์อยู่แถวๆนี้นะ ไปไหนละ เก็บ stack ไปก่อนแล้วกัน stack เรายังไม่ครบเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ มันลังล็อกผมได้อะ ผม warp กลับมาขนาดเนี้ย แล้วซานิดยังไงวะ ซานิดยังไงวะ โอเค ซานิดนี่หลายทีนะ ผมเริ่มทนไม่ไหวนะ เฮ้ย ลิง โอ้โห ลิง อือหือ ช่วยเพื่อนไม่ทัน ขอโทษเพื่อน โอ้โห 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 เจ็บ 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 อเลเตอร์มาอีกแล้ว เกลียดมึงจริงเลย เอาเหรอวะ เฮ้ย เอาเหรอวะ เอาเหรอวะ มันจะล็อกเราอ่ะ มันจะล็อกเรา โอ้โห อือหือ หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห แต่ทีมเราคิวหมดเลยนะ โอเค ถือว่าเราคิวทาร่าได้ก็ก็ยังดี เอาป้อมเหรอเพื่อน ยังจะเอามังกรอีกเหรอ ป้อมไปเลย เดี๋ยวมังกรเราจัดการให้ แต่เราก็ไม่ได้เปิดไมค์แล้วพูดไปก็เท่านั้นนะเพื่อน อือหือ ได้ถึงป้อมในไหม ซานิสจะกันได้หรือเปล่า เรารีบเคลียร์ creep ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเอามังกรต่อ มังกร มังกร ตอนนี้ต้องมังกรแล้วเพื่อน ชึบ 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 เอาแล้วพามันมาทำไมเราเนี่ย โอเค ได้อยู่ อือหือ ป้อมกลาง ดูป้อมกลางเขาครับ creep นี่มาตีใหญ่เลยนะ ซานิสไปทันโถย โอเค เราออกเป็นแฟรี่โทสเพื่อ damage หนักหน่วงของเราเลยนะ damage เราหนักหน่วงแน่นอนตานี้ เอาว่ะ ลิง ลิงมันล้วง mage เราว่า โอ้โห โอเค กะจะไปช่วยนี่เรา เรายังมีประโยชน์อยู่ใช่ไหมเพื่อน <laughs> โอ้โห แล้วลิงข้างล่างครับ ไม่น่ารอด เอ้ย รอดว่ะเพื่อน เยี่ยมมาก ทำให้ดีมากเพื่อน เรามาเคลียร์ creep เขาไปก่อน เพื่อความได้เปรียบนะครับ ก็จะได้กลับไปกัน เอ้ย แล้วซานิส ซานิสมึงยังไงวะ โอ้ย วิ่งติดคือ วิ่งติดคือ ชิบหาย อืม คิดว่าจะรอดเหรอ จะรอดได้เหรอ รอดได้เหรอ ทำไมเราไม่ได้คิวบ้างเลยเนาะ <laughs> บางทีก็น้อยใจอะ แต่ไม่เป็นไรอะ เราชนะก็เพียงพอแล้วนะ เราไปเอาบูบ้านเขาได้ไหม โอ้บูไม่มีอะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน โอเคเรามาตีคีปเหลือตัวเดียวเลือดก็น้อย เราคลองเลยเหรอเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราช่วยตอนนี้เราคลองได้แล้วนะครับ โอเค อืมเลือดไม่ลดเลยนะ ใครเอาบูเราไปเนี่ยฮะเราไม่มีบูใช้นะเพื่อน รวมกลุ่มไหม แล้วลิงข้างล่างครับไปเก็บลิงก่อนดีกว่า ลิงเขาจะอยู่ไหน ไปไหนหนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกเพื่อน นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหลิง ลิงทีมเราเออรีบร้อนไปหน่อยนะ ไปดักไปดักเขาแล้วก็ก็โดนเขาซัดก่อนนะครับ คือถ้าลิงเจอลิงเนี่ยตัวไหนเปิดก่อนกันน่ะตัวนั้นจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เพราะว่าผมก็เล่นลิงบ่อยเหมือนกัน อืมถือว่าเสียเลยนะ ตอนนี้ ไม่เป็นไรมาตัดบูเขา อ๋อมันก็มาตัดบูเราเหมือนกันเอ้ยแล้ววิ่งไม่ออกเอ้ยชิบหาย ไปไหนละเขาไปไหนละไอซานิสไปไหน โอ้ได้คองมานี่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยอะ อืม โอเคโอ้โหไม่ตายว่ะไม่ตายอ่ะ อือหือนึกว่าจะตายนะ ตีสิตี ตี ตี มา ไม่รอดแล้วเพื่อนไม่รอดแล้วเพื่อน มาดิ แม่งเอ้ย โอ้โห อือหือ อือหืออือหืออือหือโอเคได้อยู่ เราไม่กลัวนายแล้วเพื่อนตอนนี้นายเหลือกันกี่คน เราเหลือกันตั้งเยอะ โอ้ยเดี๋ยววิ่งไปโดนสตันเขานะอเลเตอร์อเลเตอร์อเลเตอร์เหรออเลเตอร์เหรออเลเตอร์ในป้อมก็ไม่เว้นไม่เป็นไงล่ะโธ่โอ้โหเครียดตั้งนานนึกว่าเขาจะกลับมาพลิกเกมแล้วก็ชนะเราได้นะโอ้โหแต่ว่าเราก็ ไม่แพ้กันลิงเขาน่าจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะหรือไม่ก็เราเย็ดแค่เราได้ครับผม <laughs> ดีใจเลยเนี่ยโอ้โหได้ เอ็ม วี พี ด้วยสวยงามมากครับตานี้ โอ้ยตานี้ก็เหนื่อยพอสมควรแล้วนะโอเคเพิ่มดาวไปตอนนี้พยายามเล่นแรงค์อยู่นะครับก็เล่นกับพี่ชายไปแพ้ติดรอบเอ้ยแพ้ติดรอบแล้วว่าแพ้ติดต่อกันสองทีเลย ตานี้ก็มาชนะนะครับก็ชนะกันสามทีได้แล้วมั้ง สามทีติดต่อกันเนี่ย โอเคเราชนะต่อเนื่องมาสามทีแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นแพ้ไปสองรอบไง <laughs> เอ็ม วี พี ว่ะ อืมสุดยอดเว้ยตอนนี้ ออกของตันหมดแล้วนะ โอ้โห นี่เราช่วยเพื่อนเยอะที่สุดเลย คิวตายสอง ทีมเขานี่ฆ่าเราได้แค่สิบสี่เองนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะดันป้อมเราเร็วมาก ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับเกมนี้ <laughs> อืม โอเค สำหรับไอเทมหรือ rune นะครับ เราก็มาดูกันเลย ไอเทมนะครับ เป็นไอเทมที่ผมดูมาจากไอดอลของผมเองนะครับ นั่นคือกิจงายนั่นเองนะครับ กิจงาย เล่นเทพมากครับ MURAD นี่เป็นเซตไอเทมตามกิจงายเลยนะครับ ผมตั้งตามกิจงายเลย อันนี้ก็ออกโซลิเวอร์นะครับ ดาบฟาร์ม แล้วก็รองเท้า เออเพิ่มเกราะนะครับ เพิ่มกันกายภาพ เนี่ยลดความเสียหายกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ หกสิบ หน่วย เออ แล้วก็ออก Spear of Longinus นะครับ ก็ฮิตเราอ่ะ ไอ้ท่าสามเราอ่ะ มันจะตีห้าฮิตใช่ไหม มันก็จะเพิ่ม ยิ่งเจาะเกาะให้เพื่อน ให้เพื่อนไปตีได้นะครับ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจอยู่นะ ก็คือเราตีห้าฮิตนี่ก็จะเจาะเกาะไปฮิตละห้าสิบหน่วยเลยนะ เพื่อนนี่ก็ตีกันมันเลย แล้วก็ออก อ่า Broken Spear เพิ่มเจาะเกาะให้เรานะครับ เราจะได้ตีแรงขึ้นอย่างมหาศาลเลย แล้วนี่ผมจะออกรัดมาเป็น อ่า Friendly Tooth เลยนะครับ เพราะว่าต้องการ damage นะครับ ถ้าสมมุติว่า เออ ทีมเขาเลือดเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตายแน่นอน ไม่น่าเหลือนะ ดูจากในเกมแล้วนะ ดูจากในรูปเกมเราเมื่อกี้ก็ได้ แล้วก็ออกดาบดูดเลือดนะครับ โอเค สำหรับไอเทมก็มีแค่เพียงเท่านี้ แล้วก็ rune นะครับ สำหรับ rune เราก็ ผมก็พยายามซื้อ rune อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ rune นี้ นี่ rune เราจะแรงไปไหนนะ โอเค ก็ผสมกันระหว่างเวลสามกับเวลสองครับ เวลสามก็จะน้อยหน่อย เพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อ ที่ตังค์ผมหมดเลยนี่ก็เพราะว่าไปซื้อ rune มาเหมือนกันนะ เนี่ยก็ซื้อตาม rune แนะนำอะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือซื้อตามนี้เลยนะครับ อย่างละสิบ อย่างละสิบ แต่ก็ตอนนี้ก็ต้องเก็บตังค์ไปก่อนนะ แต่เวล เวลสองที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ชึบ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบผลงานของผมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คอแห้งแล้ว โอเค บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ